กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราอยู่กับ Roblox นะครับยูฮู ปุ๊บจากหลังจากที่ผมไม่ได้เล่น Roblox มานานประมาณสัก สักประมาณหลายเดือนมากนั่นแหละ นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเอิมอันนี้เขาเรียกโหมดอะไรนะ ผมขอเรียกว่าโหมดปีสิงนะครับ เราไปซื้อของกันก่อนเลยผมมีอยู่สามพันนะ โอ้ยพอซื้อประกบไฟนะครับ โอ้ยอย่าไปโดนคนอื่นดิเดี๋ยวเสียตังค์ฟรี เฮ้ย ไม่เป็นไรนี่มีมีประกบไฟ เพิ่มเอาอุ้ย หลอน ทำมันทำมันทำให้ ไม่ใช่ลิ้นพันหมดแล้วเสียงมันหลอนมากสำหรับผมเนี่ย ไปพวกเราไปจัดการพวกผีผีไม่มีการศึกษาเอ้ย อะไรเนี่ยคุณผู้ชม มันคืออะไรอ่ะ โอ้ยค้าง อ้าว อุ้ยคนคนดูเสียงโคตรดังอ่ะ อ่ะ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 เสียงโคตรดังแต่แค่นี้เองอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรพูดต่อรอก่อน เพลงอย่างมัน เดี๋ยวข้ามอยากฟังเพลง แต่ตลกนี้มันมันจะมันจะตลกหรือว่าน่ากลัวกันแน่ นะครับมีความเร็วในการเหยียบ ชึบ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอันนี้ผมจำได้เขาเรียก Five Nights at Freddy's นะ มันน่าจะมีเฟรดดี้ชิก้าแล้วก็บอนนี่มานะ เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ดิอันนั้นมัน Puppet โอ้ Puppet ตัวนี้นะไอตัวนี้เป็นตัวหลักๆในในเกม Five Nights เลยครับ เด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 ไปล้อเลียนมันเดี๋ยวมันก็ตบหรอก โอ้ย เมื่อกี้มันจะ ผมจำได้นะเมื่อกี้เป็นเสียงเฟรดดี้ ผมว่าต้องเตรียมไอ้นี่ไว้ละเพราะว่ามันจะมันจะสร้างโล่ด้วย เฟรดดี้ รอเพลงจบแล้วผมจะเปิดนะครับ ผมเคยเล่นผมจำได้อยู่ อืม มันเป็นเสียงที่น่ากลัวมากนะคนดู อย่าดีกว่า โอ้ย นั่นมันเหมือนมันจะมีแค่ตัวเดียวนะคือ Puppet แต่ทำไมมันมีแค่ตัวเดียวเนี่ยมันมีเสียงเฟรดดี้ด้วยแต่ก็ช่างเถอะ อู้จุ๊บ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 ไฟบรรลัยกันเผาไหม้โลกก็ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันอินทรชิต ผมต้องกล่าวกับภัยด้วยที่ช่วงแปดวันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่าคิดไม่ออกนะทับเล็ตมันจะลงยาก เพราะว่ามันจะไม่สนุกเหมือนช่องเก่าของเราอะ โอ้ยไม่แจ้งเตือนอะไรด้วยแต่ว่า เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยผมเพิ่มเสียงนะมันเริ่มเบาๆ อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ เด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 ไม่ใช่อ๋อเขาแค่คอนทอยเองเฮ้ย ข้าคือผู้ครอบครองไฟไปดีกว่าไม่อยู่แล้วผู้ครอบครองไฟกลัวไฟตัวเองด้วย อาบูเดเก มันต้องกระถาอะไรของมันอะฟังไม่รู้เรื่องเลย เบ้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  คนดูช่วยผมด้วย อ้าว คนดูช่วยผมด้วยหรือ เบ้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 เออ ชนะละ ชนะแล้วเหรอ เบ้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 คิวจะมัน ไม่เป็นไรคนดูเดี๋ยวเรารอดันต่อมาเลย เพลงโคตรมัน นี่ไง เฮ้ยอะไรอ่ะเออโอ้โหนั่นไง อ๋อนี่มันมันด่านเดิมนี่นะอ๋ออันแต่ว่าอันนั้นไม่นำนะเพราะว่าตอนนั้นผมเพิ่งเข้าไง เอ้ยเล่นเป็นโนว่ะอุ้ยเล่นโคตรเก่งเลยไปไปแข่งระดับโลกเลยไหมเอาเข้าไม่ได้ แข่งระดับโลกเลยพ่อหนุ่ม นี่มันเจฟหรือคิลเลอร์วะเปล่าคนดู ไม่น่าใช่นะเพราะเจฟมันไม่ ของเงียบก่อนนะคนดูไม่ไหวแล้ว กลัว เฮ้ย พร้อมใส่เดี่ยวเลย โอ้โหดิบเถื่อนเกิน อ่ะใช้พลังไม่ได้ ช่างไม่ไม่สนจงสนใจพลังแล้ว หนีเพื่อเอาตัวรอดเออเอาตัวรอดได้ด้วย ดู ดู เจ็บ ตึบตึบตึบ เอ็กรอหน่อยเอ็กรอหน่อย หืม เอ๊ะ เฮ้ย ฮะ ฮะ เอ้ย เสียงหัวเราะ เฮ้ยคนดู มันก็ดูไม่น่ากลัวนะเพลงมันดูสบายหูด้วยซ้ำอะ เพลงมันดูฟังหูได้ดีมากอะมันดูสบายหูอะ อะไรละ เฮ้ยเพลงน่ารักว่ะ เพลงโคตรน่ารักเลย โอ้โหโอ้โหไม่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 น่ารักแล้วจ้าขอถอนคำพูด ไม่น่ารักแล้วขอถอนคำพูดไม่อยู่ไม่อยู่แล้วช่วยผมด้วย จี เอ็ม เอา จี เอ็ม เลย สวยเด็ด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  โอ้ยมึงคุณคนดูมันโคตรน่ากลัวเมื่อกี้คือตอนแรกแบบเพลงกำลังสบายหูเลยเพิ่งชมเลยอยู่ดีๆโอ้โห ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยแก๊ส Free Fire แล้วนะเพราะผมก็เริ่มเบื่อ Free Fire อ่ะ อืม เดี๋ยว ขอแอคหน่อย เฮ้ยอันนี้มันจะเป็น Among Us นะคนดูผมจำได้อันนี้เป็น Among Us เฮ้ย โคตรมืดอะ Among Us เอ้ยนี่ไงเพลงผมว่า Roblox ควรจะทำโหมดไอ้นั่นนะโหมดไอ้ Squid Game แบบโกโหมดโกโกวา โกโกวาโกโกโกคีบิสดีบาเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เพลงเขายิ่งดังๆด้วย ไง โอ้โห เด็ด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  เด็ดโอ้ยอยากโดนฆ่าจังเลยอยากโดนฆ่าจังเลย ไม่มาฆ่าผมหน่อยดิอยากโดนฆ่าว่ามาฆ่าดิโอ้ขี้ขาดอ่ะ ขี้ขาดเหรอไม่อยู่แล้ว เด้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  แบงล่าง โอ้คุณดูดูดิคนคนตายเกือบหมดอ่ะ ตอนแรกคนกำลังเหลือเยอะๆเลยแล้วก็ค่อยๆเพิ่มจำนวน เฮ้ย มันคืออะไรคนดูเมื่อกี้ เอ๊ะ
สวัสดีวัยรุ่นมาเฟ่ง
อุ้ย
คุยอะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยร้องร้องร้องรำอยู่
ฮะ
ก็กดรำไอ้เหี้ยเป๊กบ้านนี้กูกดอ่ะมันทำไมวะไอ้สัตว์น้อยใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย
ฮะ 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 คนดูเมื่อกี้ได้ยินแบบผมไหมเมื่อกี้มันเสียงอะไร ก็เดิน โอเอเลี่ยน เอเลี่ยนโอ้ยโอ้ย ขนาดขนาดความเร็วขนาดนี้มันยังตามทันเหรอเนี่ย ดื้อดื้อดื้อ ปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ความเร็วเทพ ต้องใช้ไฟต้องใช้สายฟ้าฟาดความเร็วเทพแล้วคนดู เอ้ยคนดูช่วยผมด้วย ผมไม่อยากตาย ผมยังมีลูกมีเมียที่จะต้องดูแล เด้เด้เด้โอ้โห หมดหมดยานก็ยังมีพวกจีจี้ อือหือ คนดูเมื่อกี้แบบโอ๊ยผมสงสัยมากนี่มันเสียงอะไรเสียงแบบโอ้โหโคตรดัง โคตรน่ากลัว มันโคตรดิบเถื่อนอะขนาดไอ้เครื่องนี้มันรวดเร็วมากนะแต่ว่ายังแทบวิ่งหนีไม่ทัน แต่ผมขออนุญาตเบาเสียงนะเสียงมันดังมาก โอ้ ก็ดังอ่ะคนดู ใครมันเปิดเพลงลูกทุ่งเนี่ย เพลงลูกทุ่งอ่ะ ว่ามันเพลงอะไรเนี่ยคนดูผมเริ่มรำคาญเพลงละ เฮ้ยเหมือน เหมือนคราวนี้เป็นไอ้นี่นะเหมือนไดโนเสาร์อะทีเล็กอะ ไดโนเสาร์เบจิเบนี เฮ้ยทางเรามีไซตามะด้วยไซตามะนายต้องใช้หมัดเดียว คนละเรื่องละ ว้าว ว้าว นี่เอานี่ไปเอาไฟไปกินเอาไฟลนปากไปเลยนี่นี่ลนลนพุงลนพุงจะบ้าเหรอ เพิ่งบรรลัยกันอ่ะรู้จักเปล่า อ้าว ชนะแล้วเหรอ ไอ้ก้อนไหน เจ็บ อืมเฟดดี้เหมือนเดิม คิดว่าจะเป็นด่านใหม่มั่งซะอีก เฮ้ย โอ้พับเพจโอไม่เห็นจะน่ากลัวเลยน้อง ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ไม่เห็นจะน่ากลัวและจะเข้าลิฟต์มาทำไมเออ มามาดิเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ไฟลนตูดเลย ตกใจหมดนะไอ้หน้าหมี เริ่มเริ่มกลัวแล้ว ต้องรีบแปลงร่าง บุย อืม เพลงนี้จำด่านแรกได้ด่านที่สองได้ไหมคนดูมันเป็นเพลงที่ไม่น่าสนุกเลย มันเป็นเพลงที่น่าฟังและสบายหูแล้วก็เป็นเพลงที่เชื่อในเวลาเดียวกัน เพลงที่ก็แย่ เบื่อ ตายจนได้คนดู เออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ และกดกระดิ่งด้วย นะครับ อย่าลืมเป้าหมาย สิบ sub บ๊ายบาย